สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้น้องชื่นใจมีลูกแล้ว เป็นลูกชายนะฮะ สีดอพลอยทอง นะชื่นใจจกลูกลูกก็ไม่ยอมนะ แหม มาจากช่องใหญ่ค่ะ เอ้า ช่องใหญ่หยุดไลฟ์สดเหรอ เอา มาดูความตะมุตะมิ ของ แม่กับลูกคู่นี้ครับ แม่ลูกคู่นี้ เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันเอ่ย ไลฟ์อยู่ อ๋อ ไลฟ์อยู่ มาดูสีดอพลอยทอง น้องพลอย สวัสดีครับผม เดี๋ยวเดินถ่ายจะเข้าด้วยครับ น้องพลอย โอ้โห ชอบใจครับ ปลดปล่อยได้ปลดปล่อย ได้เล่นทราย ส่วนไอ้ชื่นใจเนี่ยก็ไปหาตายายเอมิลี่ฮะ ร้องทั้งวัน โดนยายเอมิลี่กัดแล้วกัดอีกครับ โอ้โห บัวกำลังพาสาวมาที่ซุ้ม จริงเหรอ บัวบานกำลังพาสาวมาที่ซุ้ม โอ้โห ไอ้มือยาว โอ้โห นี่ไอ้พลอย นี่เองจะเอานิสัยเดิมมาไม่ได้นะลูก พลอยชอบปีนคอกครับ ถ่ายใหม่ๆเนี่ยไอ้พลอยก็ชอบปีนคอกนะ ไอ้สีด้อน้อย <laughs> งามเหมือนเจ้าเลิฟนะครับ เจ้าเลิฟกับเจ้าพลอยนี่ งามเหมือนกัน มาดูว่า ในแก๊งเราจะมีสีดอกี่เชือกครับ ของพลอย อันนี้ก็สีดอชื่น พลอยแหกคอกใช่ฮะ โอ้ แสดงว่าท่านผู้ชมท่านนี้นี่ดูตั้งแต่สมัยแรกๆเลยนะเนี่ย ถ้ารู้จักคำว่าพลอยแหกคอก ช่วงงานน้อยฮะ ไอ้น้องพลอย เอ้า อะไรครับเนี่ย ใครมานั่นน่ะ ใครมาเนี่ย โอ้โห เห็นแต่งานแง่งๆครับ อย่าว่านะไปกับบักเสือ โอ้โห นี่เสือพาช้างเดินครับ จริงหรือ นี่เห็นน้องเกียวเนี่ยอยู่นี่ น้องเกียวว่ายังไม่เห็นไอ้เสือเลย ไม่รู้ว่าบัวบานนี่หายไปไหน แหม ไอ้เสือพาช้างเดินนะ มันเป็นไปได้หรือนี่ ไอ้เสือพาช้างเดิน โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ ให้ตายเถอะโรบิน โอ้พระเจ้าจอร์จ ไอ้พลอยโดนแน่ ไอ้พลอยเองโดนแน่ มาแล้วพลอยบอกช่วยแล้วกูช่วยแล้ว ช่วยแล้วช่วยแล้ว งานเขากูแล้ว มันเสื่องกูแต่แท้ <laughs> เอาดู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 นะดูดูไอ้บัวบานจะมาทำอะไรน้องดูนะ
ไปนะมา
ดูนะ ดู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 
มานี่
โอ้โดนเรียบร้อยครับ โดนไม่โดน
ไอ้บัวไม่เล่นนะครับบัวนี่จะ
โดนไม่โดน
ขึ้นอย่างเดียว
ไม่โดนไม่โดนเอ้าไม่เข้า
เฮ้ย
ไม่เข้า
สิงไปสิง
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา
ถอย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 
มาเร็วมาโอ้ยังไงไอ้บัวมาจัดการไอ้พลอยแล้ว เออ ไอ้บัวมาจัดการไอ้พลอยแล้วครับ มาลุกมาไปไปไป อาจารย์ อาจารย์ขังไว้แล้ว ขังไว้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อาจารย์ ขังไว้เรียบร้อยครับ โอ้โห
อ้อยครับอ้อย
เจอกันแล้วครับ
พ่อก็เอา ต้นไผ่มาถมดินแล้ว
จกปากกันละ
พาช้างไป
มีแห้งมา ทำไมชื่นใจดูบัวบานดูซึมๆวะเนี่ย ไปกับพ่อเสือนี่
พ่อกันอะไรกัน
มันไม่น่าใช่นะครับที่บัวบานจะไปกับพ่อเสือเนี่ย ฮะ
ผมพาลูกผมไปเดินเล่น
เดินเล่นที่ไหนบ้าง
หาFC ดู
ที่ไหนบ้าง
โอ้ไปทั่วทีปทั่วแดนเลย
ที่ถั่วแดงเลย
ไปทั่วเลยครับ
โอ้แต่เมื่อเช้าเห็น
โอ้ย
แวบไปเม้นควายเมื่อเช้า
เออ
เห็นแวบไปเม้น
ตกลงออกยัง ควายผม
ฮะ
ออกยัง
ยัง
ไม่ออกเนี่ย
โอ้โหดูแม่โอ้โห น้องๆชอบครับน้องๆช้างชอบ เฮ้ยไอพลอยหนีเลย บัวชอบไหม ฮะบัว
บัวก็ชอบ
ก็ชอบบัวบอกมึงปังงามาเล่นทรายบ้านโก
ไม่เล่น กูก็ไม่ได้เล่นมา
ก็ไม่เล่นวะ
ดูอยู่เขาครับ เขาเล่นมาให้เล่น
เอาไปเล่นไม่ได้นะครับน้องชื่นใจเนี่ย
คุยด้วยบุญชูอย่างผู้อย่างใหญ่เลย
ไหนบุญชูอยู่ไหน
อยู่ตรงทองคำนะ
ฮะ
อู้ ปิกาจูไหม ซ้ำขาเนี่ย
ทองคำไหน
ไอ้บัวเนี่ย
ไหนบุญชูไหนบุญชูไหน
ไม่สู้เลย หนึ่งไอ้ตรงทองคำ
ตรงที่ผูกทองคำเหรอ
ใช่ลูกของสีดอน
ลูกของสีดู
แต่ว่าช้างงา
อ๋อ
ทำขาหนึ่งนะ
อะไรไม่เข้าใจ
ปิกาจู
บุญชูเป็นช้างงา
ช้างงาพ่อเป็นสีดอ
พ่อเป็นสีดอ
เป็นแล้ว
กี่ปีแล้ว
4 ปีกับอีก10 วัน20 วัน30 วัน
ไอ้บุญชู
เป็นน้องไอ้บัว1 ปี10 วัน
อ๋อ อ้าวอะไรครับเนี่ย
โอ้หมู
พลอยทองกับ อุ้มบุญนี่เกิดวันเดียวกัน
โอ้ ใช่ โอ้โหดู
เป็นแฝดคนละฝานะฮะ โอ้โหโอ้โห
สอนครับพี่น้องสอน
โอ้โหดู บัวบอกอีหยังวะเฮียนกับเฮียนอายอายคือบ่ให้เล่นวะ เฮียนอายอายบ่ให้เล่น อยากมีมูอ่ะเฮ็ดจังไดโอ้โอ้ไปเบียดเขา
วุ้นเดียว
ไปเบียดเขาอุ้มบุญไปเบียดเขา
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปไว้นะครับ
อุ้มบุญไปเบียดเขา แม่ เอาเซิงเซิงเซิง ไปลูกพี่บัววะบัวบอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกินหน้าเกินตาพ่อยเกินหน้าเกินตาอายแล้ว เฮ็ดจังซี่มันบ่ถูกต้อง
ผู้สาวกูได้น่ะ
สั่งสอนนะสั่งสอนเอาพ่อยก่อน สั่งสอนก่อน ผู้สาวอ้ายอย่าหืออย่าหือ ผู้สาวอ้ายแล้วมีเหลืองแล้วมีเหลือง
พวก
ลูกแฝดเกิดวันเดียวกันใช่ครับเกิดวันเดียวกันแต่ว่า คนละพ่อคนละแม่นะฮะ ไอ้พลอยนี่เกิดก่อน บุญเนี่ยเกิดหลังนิดนึง อันนั้นจะอ้วนกว่านะฮะ เป่าปากกันแล้วโอ้โหโอ้โห ดูดู ดูดู แม่ แม่ มีความสุขดีนะฮะ
พี่ยังนะพี่สะใภ้
อุ้มบุญมัก กัดได้กัดได้เลย
หัวปิดดาบ
ชื่นใจชอบครับมีน้องๆมา เล่นด้วยโอ้ยแทงแทงแหม เรียนแบบบักบัวเลยแทงใหญ่เลย
บัวไม่ได้นะ
เอาโอเคนะครับตามไปดูได้นะครับที่ช่องควานเสือนะพอดีมีคนมาติดต่อรับหญ้าครับ มาติดต่อรับหญ้า สับปะรดนะฮะเดี๋ยวผมไปคุยกับเจ้าของช้างก่อนขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันนะฮะ สวัสดีครับ